ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับ ช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับ เราก็จะไปมอบ อ่านะครับ อ่าไปมอบสิ่งของนะครับให้ อ่านะครับ แก่ผู้ประสบอุทกภัยนะครับ พันนี้เดีย
เป็ดเขาบอกว่าฝากลุง แต่มา แอบเต็มคาราเบลไป ใครอะไร หน้ามือ โทรมาเช้าพี่ใครยังไม่ได้เลยว่ะ โอ้โหเที่ยวไปไหนก็ก่อนก่อนก่อน
ไปไหนก็หาเล่นอยู่แถวไฟแดงนั่นแหละ
ไผ่ไผ่
ไม่เดี๋ยวเราจุดแรกไปก่อนดีกว่าป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอกาแฟแป๊บเดียว
เราเราเอาออกให้ก่อนพื้นไปก่อนกดพื้นบอก โอเคไปแล้วพื้นต่อได้เลย
ไปทางไหน ไปทางไหน
จอดรอตรงนู้นเลยข้างทางเลย
อ๋อโอเค
ครับ
เอาชิดรถมาหน่อยชิดรถหน่อยเดี๋ยวพวกเราลงนี้นะ
ลบลบลบเลยลบหน่อย
เอาให้นี่
ลบหน่อยครับไปครับ
เดินมาไปนิดนึงครับอายุทุก นะต่อท้ายเลยต่อท้ายเลย
เอาอะไรลงบ้างเอาอะไรลงบ้าง
ข้าวหกกระสอบ ตอนนี้เอารถข้าวมาหกกระสอบ เอาช่วยกันเอาถือกล้องเอาข้าวมาหกกระสอบ
โอ้
สองมือแล้ว
ช่วยช่วยหน่อยช่วยช่วยผมหน่อยได้ไหมช่วยช่วยถือกล้อง
พี่ได้เอามานี่เอามานี่เอา
เจ้าสิบมีขนของ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรข้าวหกกระสอบเอง
เออ เอาน้ำน้ำน้ำ น้ำกี่ นี่ของไผ่อะไร
น้ำเท่าไหร่เอาน้ำ
สามสิบต่อมา
เอาต่อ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 
สามสิบสามสิบนับไปเด้อ
เอามาเตะเอามาเตะเอามาเตะ นี่เอาเลย สองสามสี่โอเค ครับผม
อ่ามีส้มเขียวหวานมีส้มบางมดหวานสี่โลร้อยกับสองโลห้าสิบตัวเองหวานครับ
ข้าวมันหนักก็จะใส่ตู้นี่มันจะหัก ไอ้ น้ำสามสิบบวก ยี่สิบเก้า เป็นห้าสิบเก้ามาพื้นลงมาเลย ทั้งหมดเป็นห้าสิบเก้าแล้วครับ ของพ่อฟื้นมีเท่าไหร่ของพ่อฟื้นอ่ะ ห้าสิบเก้าแล้วครับตอนนี้
เอาเอาลงเอเออ
สี่สิบเอ็ด
เอาอีกสี่สิบเอ็ด
ครับ อันนี้เท่าไหร่นะ
เอาลงอีกเอาลงอีกสี่สิบเอ็ด
ไม่พ่อฟื้นน่ะนับเท่าไหร่กี่แพ็คตอนขึ้นรถอ่ะ
บ่บ่บ่เอาเอาลงอีกเอาลงอีก
เอาลงอีกเพราะว่ามันร้อยกว่า
เอาลงอีกสี่สิบเอ็ด
ไอ้สี่สิบเอ็ดเอา
เออสามแล้ว
มาพี่เอาไปพี่เอาไปเอาไป
นับเลยเด้อนับเลยเด้อ
คนลงไปน้ำท่วมนะครับ ขอบคุณขอบคุณนะครับ คนนะครับเนาะ คนในเอาถุงยางชีพน้ำดื่มน้ำภาษา ว่าคนอยากเขาพ่วงมา แล้วก็ นอกคนบ้านสอง
ไปนะ
น้ำท่วมครับ มาทุกคนทั้งบ้านเนี่ย ครับที่บ้าน
ทั้งหมดเลยเหรอ
เนาะครับ
นับอยู่นับอยู่
ขอบคุณคนหลายเนาะครับเนาะ บนที่บ่ป่าเนาะครับเนาะประเด็นโลกใจ ชุมชนเฮาความประสบภัยน้ำท่วมครับ แนะนำตัวแทนของชุมชนประมาณสองครับผมขอขอบคุณขอบคุณคนหลายนะครับเด้อ
สอง สาม สาม สี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด แปด
มา
เท่าไหร่ เป็นร้อยเหรอครับร้อย
ครับ
ครับผมโอเคครับเชื่อว่าคนไทยต้องมาอีกครับ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ
ลุงพลลุงพลลุงพล
เดี๋ยวหมดพื้นเอาผมไปอื่นลงก่อน
อาหารแห้ง ครับขอบคุณหลายครับทุกคนครับ ครับผมต่อไปผมก็จะไปซอย